สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงาน เป็นพนักงานขับรถรายได้ 15,000 บาท งานดีรายได้ดีมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ สำหรับรายละเอียดงานในวันนี้นะคะ โดยทางบริษัทมารีนนท์ทาวเวอร์จำกัดนะคะ อยู่แถวเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครพนักงานขับรถผู้บริหารนะคะ เป็นนายจ้างเป็นคนไทยนะคะ เป็นผู้บริหารคนไทย รายได้อยู่ที่ 15,000 บาท ยังไม่รวมรายได้อื่นๆนะคะ เช่น OT ต่างๆ เบี้ยขยันต่างๆนะคะ อันนี้ยังไม่รวมนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะ ประกาศรับเพียง 2 อัตราเท่านั้น รายละเอียดงานนะคะ ก็มีหน้าที่ขับรถรับส่งผู้บริหาร ดูแลทำความสะอาดรถนะคะ บำรุงรักษารถเบื้องต้นได้ ทำงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ขอเป็นเพศชายนะคะ อายุ 30-45 ปี วุฒิการศึกษานะคะ ใช้วุฒิม.3 ขึ้นไป มีประสบการณ์ขับรถผู้บริหารตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป รู้จักเส้นทาง เคารพกฎจราจรนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ สุภาพ ตรงต่อเวลาซื่อสัตย์นะคะ สามารถขับรถได้ทั้งรถยุโรปแล้วก็รถญี่ปุ่นนะคะ ขอคนที่มีที่พักอยู่โซนแถวบางนา ส่วนสวัสดิการต่างๆนะคะ อันนี้ก็สามารถสอบถามในวันที่สมัครหรือว่าสัมภาษณ์ได้ ส่วนใครที่สนใจอยากสมัครค่ะ วิธีการสมัครนั้นมีอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่เลขที่ 3199 นะคะ อาคารมารีนนท์ทาวเวอร์ แขวงคลองตันนะคะ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานครค่ะ ใครจะสมัครก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีนะคะก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ